จั๊กจั่น-อคัมย์สิริ เผยภาพในชุดแต่งงานอีกเซต เจ้าบ่าวเจ้าสาวน่ารักมาก เพิ่งจูงมือกันจดทะเบียนสมรสกันไป เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมา สำหรับคู่ของนางเอกสาว จั๊กจั่น-อคัมย์สิริ สุวรรณสุข กับนักธุรกิจหนุ่ม เค วัฒนา เจริญศักดิ์วัฒนา ท่ามกลางความยินดีของเพื่อนๆ และแฟนๆ ที่ติดตามเรื่องราวความรักของทั้งคู่มาตลอด และถึงแม้จะต้องเลื่อนพิธีฉลองมงคลสมรสออกไป แต่ชีวิตคู่ของจั๊กจั่นเคก็ได้เริ่มอย่างเป็นทางการแล้ว รวมถึงโมเมนต์สุดหวานล่าสุด ที่จั๊กจั่นเพิ่งนำมาโพสต์ในอินสตาแกรมกับภาพคู่สุดหวานที่เป็นเหมือนภาพพรีเวดดิ้งอีกเซตของจั๊กจั่นเค ซึ่งภาพถ่ายในชุดแต่งงานของทั้งคู่ และถ่ายทอดออกมาได้น่ารักมาก อบอวลไปด้วยความรัก โดยเฉพาะความหวานของจั๊กจั่นเคที่ได้เห็นในหลายช็อต บอกเลยว่าฆ่าคนโสดตายสนิทไปเลยจ้า หวานละมุนสุดๆ ภาพเซตนี้ ขอขอบคุณภาพ IG @great_est IG @jj_akamsiri ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก.com ค่ะ